ขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับและการเปิดค่ายวิทยาศาสตร์ภาคฤดูร้อนสำหรับนิสิตนักศึกษาพสวทครั้งที่35อย่างเป็นทางการนะครับก่อนอื่นนะครับเราขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.กิติศักดิ์หยกทองวัฒนา รองคณบดีฝ่ายการศึกษาและพัฒนานักศึกษากล่าวรายงานการเปิดงานครับ
สวัสดีทุกท่านกราบเรียนท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและท่านผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับผมกิตติศักดิ์หยกทองวัฒนา รองคณบดีฝ่ายการศึกษาและพัฒนานักศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในนามของคณะกรรมการจัดงานค่ายฤดูร้อนอันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านคณบดีและท่านผู้อำนวยการนะครับที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมค่ายฤดูร้อนนะครับของนักเรียนทุนพสวทในปีนี้นะครับ ก็ ค่ายฤดูร้อนก็เป็นกิจกรรมที่จัดกันขึ้นทุกปีนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับทุนระดับปริญญาตรีนะครับชั้นปีที่1และปีที่2นะครับเพื่อให้ส่งเสริมให้กับ นิสิตนักศึกษาที่รับทุนพสวทได้ พบปะพูดคุยรู้จักกันนะครับรู้จักกระบวนการวิจัยพัฒนาทักษะการใช้วิทยาศาสตร์นะครับการคิดอย่างเป็นระบบมีความเป็นเหตุเป็นผลมีผ่านกิจกรรมต่างๆที่ได้จัดขึ้นนะครับ สำหรับค่ายฤดูร้อนในครั้งที่ 35 ปีนี้นะครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์โรคติดเชื้อนะครับโคโรนาไวรัส นะครับโควิด -19 ทำให้ ระยะเวลาในการจัดค่ายลดเหลือ 1 วันนะครับเพราะว่าเราก็คงเรียกว่าพยายามจะมินิมัลเนื่องจากว่าเราจัดออนไลน์นะครับทำให้การจัดหลายๆวันก็อาจจะเหนื่อยเกินไปนะครับการดำเนินงานก็จะเป็นผ่าน Zoom Meeting นะครับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับมาจากชั้นปี 1 และปี 2 นะครับจาก 10 ศูนย์มหาวิทยาลัยนะครับรวมกับอาจารย์ที่มาร่วมด้วยนะครับประมาณ 300 คนนะครับซึ่งกิจกรรมทางวิชาการ Cinema Education ก็จะมีการมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมแสดงความคิดสร้างสรรค์และนำเสนอหลักการทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับโดยใช้ภาพยนตร์เป็นสื่อนะครับมีกิจกรรมสานสัมพันธ์ ที่มุ่งเน้นการทำความรู้จักกันนะครับสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนิสิตนักศึกษาของแต่ละสถาบันนะครับที่เป็นนักเรียนทุนพสวทด้วยการสร้างเครือข่ายนะครับให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับมีกิจกรรมเสวนาพิเศษเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจและทักษะนะครับวงเล็บ soft skill นะครับที่ใช้ในการ ทำงานให้ประสบความสำเร็จโดยรุ่นพี่พสวทของเราเองนะครับ ก็บัดนี้นะครับก็ได้เวลาสมควรนะครับผมขอค่ายเรียนเชิญท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับกล่าวเปิดค่ายฤดูร้อนให้แก่นิสิตนักศึกษาทุนพสวทครั้งที่35ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอาจารย์เอกครับอาจารย์กิติศักดิ์นะครับท่านผอ.สสวทอาจารย์สุกิจนะครับท่านอาจารย์ทุกท่านน้องๆเลยแล้วกันนะครับเห็นหน้าค่าตาอาจารย์หลายๆท่านจากหลายๆศูนย์ผมคิดว่า ในงาน ค่ายพสวทระดับอุดมศึกษาเนี่ยครั้งที่35 35เป็นเลขที่ จำนวนปีนะครับที่อาจารย์หลายๆคนเนี่ยแล้วก็ อยู่กับโครงการพสวทนะครับหนึ่งในนั้นคือผมครับ หลายๆท่านอาจจะยัง ไม่เกิดนะครับแต่เชื่อผมว่า โครงการพสวท นะครับที่พวกเราเป็นสมาชิกอยู่เป็นหนึ่งในเครือข่ายเป็นหนึ่งในพี่น้อง ร่วมโครงการพสวทเรามีความเชื่อนะครับว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องทำให้สังคมและ โลกนี้เนี่ย เกิดการพัฒนาและเติบโตนะครับวิทยาศาสตร์เปลี่ยนโลกจริงๆครับในยุค100 ปีที่ผ่านมาเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรามีเทคโนโลยีเรามี High Speed Internet แบบนี้นะครับ เดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับอย่างที่อาจารย์สาโรจน์ว่าไว้นะครับในเวลาเสี้ยววินาทีเลยนะครับแล้วก็คุยกันจากใน ที่บ้านผมทุกคนอยู่ที่บ้านเลข35นะครับ ในปีนี้ อย่างที่ผมเรียนว่าผมอยู่กับโครงการพสวทมา35 ปี ความรู้สึกตอนเช้าวันนี้ คิดมาหลายวันว่าจะคุยอะไรกับน้องๆปกติผมอาจจะไม่เรียกว่าน้องๆมากนักนะครับแต่ผมรู้สึกว่าโครงการนี้มันเหมือนกับญาติพี่น้องนะครับเพื่อนหลายๆคน ที่รู้จักกันตั้งแต่มัธยมนะครับ ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอกันเหมือนกับพี่เหมือนน้องกันจริงๆนะครับถามสารทุกข์สุขดิบและผมก็เชื่อว่า วันที่ผมเข้าค่ายพสวทปีนั้นอาจจะมีคนอยู่ประมาณ30กว่าคนปีนั้นไป ที่ศิลปากรนะครับ แล้วก็อยู่ที่นครปฐมแล้วก็รู้สึกว่ายังจำความรู้สึกตรงนั้นได้นะครับเข้าค่ายที่ ตึกพสวทสสวทเก่านะครับจน ผู้อำนวยการนะครับสสวทหรือท่านก็เป็นศิษย์เก่าแห่งโครงการพสวท เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ชูกิจดีใจนะครับอาจารย์เอกแล้วก็พี่ๆอีกหลายคนที่เห็นเนี่ยก็เป็น เรียกว่าเป็นพี่พสวทนะครับ น้องๆที่เข้าค่ายวันนี้เนี่ยผมคิดว่า เราจะได้เห็นอย่างหนึ่งนะครับคือพวกเราเป็นอนาคตของประเทศเหมือนกับคล้ายๆเหมือนพวกผมเหมือนอาจารย์กิตติศักดิ์เหมือนอาจารย์โจ้อาจารย์โฟรโดโครงการพสวทเนี่ย ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ เราจะเรียกว่าโครงการที่มีวิสัยทัศน์อย่างยิ่งแห่งประเทศชาตินี้ลองคิดดูว่า what if เลยครับเหมือนดู ในสตรีมมิ่งเลยครับว่า what if เกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มี Avenger ไม่มีนู่นไม่มีนี่นะครับ มันคล้ายๆกันเลยครับว่า ถ้า โครงการประเทศนี้ไม่มีโครงการพสวทก็อาจจะมีโครงการอื่นแต่สิ่งที่เนี่ยถ้าเกิดมันคล้ายๆกับว่าประเทศไทย รู้ว่าต้องการวิทยาศาสตร์ต้องการวิทยาศาสตร์ที่หลากหลายดังนั้นคนที่จะเข้ามาทำให้ประเทศชาติแข็งแรงในด้านวิทยาศาสตร์ ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์และเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ เราสร้างขึ้นมานะครับให้เติบโตไปในสถานที่ต่างๆแล้ววันหนึ่งก็กลับมาพัฒนาประเทศชาตินะครับเราจะได้ยินเพลง ที่อยู่ในค่ายนะครับบอกว่าเป็นเพลงเทียนขอให้เราเป็นเทียนเล่มน้อยๆนะครับแล้วก็เติบโตทำให้เกิด สร้างแสงสว่างในความมืดมนก็ได้แต่วันนี้ประเทศไทยไม่ได้มืดมนนะครับมีเทียนกระจายไปเต็ม ประเทศเลยนะครับ มีพี่ๆ ที่อยู่ใน องค์กรใน หน่วยงานภาครัฐต่างๆที่มีความหมายมากๆนะครับแล้วก็ ในสังคมในหลากหลายกระทรวงในภาคธุรกิจต่างๆผมคิดว่าการประสานพลังต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้ประเทศชาติแข็งแรงขึ้นมา ขอกล่าวในเรื่องสุดท้ายทำให้น้องรู้สึกว่าโครงการพสวทเนี่ย เป็นโครงการที่สร้าง อนาคต ของอนาคตนะครับพวกผมอาจจะเป็นอนาคตเมื่ออดีตแต่เราก็สร้าง คนรุ่นต่อๆไปน้องรุ่นต่อๆไปนะครับ เป็นอนาคตของอนาคต ในจาก35ในวันที่ผมเชื่อมั่นว่าโครงการดีๆอย่างนี้จากตัวเลข1หลักไปเป็น2หลักก็อาจจะมีโครงการพสวทระดับอุดมศึกษาครบรอบ100ปีนะครับผมคงไม่อยู่ถึงวันนั้นแต่น้องๆหลายๆคนในที่นี้อาจจะอยู่ถึงวันที่พสวทครบ100ปีแต่ยังไงก็ตามมันคงจะอยู่ถึง50 60และ70ปีต่อไปคือ35คูณ2นะครับ ดีใจนะครับแล้วก็ กิจกรรมวันนี้ผมเชื่อว่าแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆแต่ หลังจากนี้ยังมีโอกาสมากมายนะครับผมอาจจะเจอท่านผอ.ชูกิจและอาจารย์หลายๆท่านในค่าย แล้วก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกแต่วันหนึ่งเราก็จะเจอกันอีกเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับก็ขอขอบพระคุณ อาจารย์กิติศักดิ์และสตาฟเบื้องหลังทุกท่านขอบคุณอาจารย์เห็นอาจารย์โจ้อาจารย์โฟรโดอาจารย์เอกวัฒน์และอาจารย์กัลยานะครับอาจารย์อีกหลายๆท่านเลยที่เป็นเบื้องหลังทำให้ กิจการออนไลน์อีเวนต์แบบนี้ที่ใหญ่ขนาดนี้มีคนอยู่ในห้องนี้318คนและเดี๋ยวอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับและอาจารย์อีกหลายๆท่านเลย พี่ตั้มอะไรต่างๆนะครับที่เติบโตมาจากโครงการพสวทในรูปแบบต่างๆจากทุกที่ของประเทศทำให้เรามาเจอกันได้ ขอบคุณทีมงานนะฮะทำให้เกิดการ กิจกรรมแบบนี้ดีๆเกิดขึ้นได้ในวันนี้แล้วก็เป็น learning and sharing นะครับและขอแสดงความยินดีและขอให้ กิจกรรมนี้นะครับประสบความสำเร็จต่อไปนะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสสวท และอาจารย์ตัวแทนจากทุกๆศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันที่สนับสนุน มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็น้องๆมาโดยตลอดนะครับก็ขอบพระคุณแล้วก็ยินดีกับน้องๆทุกท่านนะครับขอให้สนุกกับกิจกรรมในค่ายนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับท่านคณบดีลำดับถัดไปก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมค่ายทุกคนครับเชิญครับ
สวัสดีครับเรียนท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเรียนท่านผู้บริหารท่านคณาจารย์ แล้วก็สวัสดีน้องๆพสวททุกคนครับ รียูเนียนครับพี่ปิงเรา
<laughs>
ไม่เคยคาดคิดว่า33 ปีก่อนผมร่วมโครงการพสวทถ้าตอนนั้นก็ได้ร่วมกับค่ายกับพี่ปิงครั้งแรกก็น่าจะ ค่าย2ค่าย3นะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะต้องมาเข้าค่ายกับพี่ปิงอีกนะครับคือ
<laughs> ครับ
เป็นอะไรที่สร้างพวกเรามาจริงๆครับ
ตั้งแต่ ครับ
ต้องขอ ดีใจฮะที่ได้รับเกียรตินะครับมาพบน้องๆพบคณาจารย์วันนี้ฮะแล้วก็ ระลึกถึงความหลังต้องขอบคุณพี่ปิงที่พูดถึงในส่วนของ ความสำคัญของค่ายที่สร้างพวกเรามา เราหลงผิดกันมาเยอะฮะคิดว่าเด็กพสวทต้องเป็นเด็กที่เก่งวิชาการต้องเป็นเด็กที่ หนอนหนังสือเอาแต่อ่านหนังสือทำข้อสอบเนี่ยไม่เคยมีพลาด แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็น soft skill เหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็เกาะกลุ่มกันอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ตั้งแต่ใส่กางเกงขาสั้นพบกับพี่ๆพสวทในค่ายนะครับใครจะไปคิดว่า30 ปีหลังจากนั้นเราจะมาพบกันทางจอนะครับคือ วันนู้นเนี่ยยังเขียนจดหมายถึงกันอยู่เลยครับเวลาคิดถึงเพื่อนๆพสวทนะครับ โทรศัพท์มันแพงฮะเพราะว่าพสวทเรามีตอนนั้นมีกันอยู่6ศูนย์ตอนหลังขยายเป็น10ศูนย์ทั่วประเทศจะติดต่อถึงกันยังต้องใช้จดหมายเพราะว่าโทรจำไม่ได้ตอนนั้นนาทีละกี่บาทนะครับจะโทรระหว่างจังหวัด วันนี้เราวิวัฒนาการกันมาจนกระทั่ง ตอนนู้นจะจัดค่ายทีจะประธานเนี่ยผมยังจำหน้าไม่ได้เลยพี่ปิงผมนั่งอยู่ข้างหลังวันนี้มาเจอซูมมันก็มีข้อดีนะครับผมเห็นท่านคณบดีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสชัดเจนนะครับ
ครับ <chuckles>
แล้วก็ น้องๆทุกคนก็คิดว่าได้เห็นจากสกรีนเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารถึงกันได้ มันจะสนุกขนาดไหนถ้าเกิดว่าวันเทคโนโลยีวันนี้นะครับเกิดณวันนู้นเราคงไม่ต้องนั่งเขียนจดหมายเราก็คง ไลน์คุยกันซูมคุยกันหวังว่าพวกเราจะใช้ตรงนี้ในการที่จะทำให้กระชับ แต่เป็นนิดเดียวครับจริงๆท่านคณบดีพูดไปชัดเจนมากคือ soft skill ต่างหากที่ทำให้พวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สมบูรณ์ทำให้พวกเราเป็นคนที่สามารถที่จะขับเคลื่อนความรู้ได้จริงๆนะครับการมีความรู้อย่างเดียวแล้วก็ไม่มี ทักษะการสื่อสารร่วมกันไม่มีเพื่อนไม่มีพวกพ้องไม่มี เจตนาที่ดีต่อประเทศก็จะทำให้ มันถูกจำกัดอยู่เพียงเท่านั้นนะครับ ผมเองเชื่อว่าตรงนี้แหละครับที่ทำให้พสวทยิ่งใหญ่ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมหิดลฮะที่รวบรวมคณาจารย์รุ่นพี่รุ่นน้องมาพบกันวันนี้แล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีที่รุ่นพี่จะได้มาแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้ให้กับรุ่นน้องแล้วก็ชี้นำที่สำคัญที่สุดคือเครือข่ายฮะวันนี้อย่างน้อยที่สุดน้องๆก็จดไป2คนละมีท่านคณบดี มีท่านผอ.สสวท.นะครับเป็นรุ่นพี่ท่านอยู่มีอะไรที่อยากที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือก็ไปที่ท่านคณบดีก่อนนะครับท่านคณบดีมหิดลกว้างขวางนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือน้องๆได้ท่านคณบดีช่วยไม่ได้ค่อยมาหาผอ.สสวท.นะครับจะลองพยายามช่วยน้องๆดูนะครับแล้วก็พี่ๆอีกหลายคนครับที่อยู่เป็นวิทยากรรับมาเป็นวิทยากรในวันนี้ต้องขอบคุณครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ค่ายวิทยาศาสตร์ภาคฤดูร้อนของนักเรียนพสวทนะครับครั้งที่35โอ้ดีใจที่ได้พูดเลขตัวนี้นะครับก็
ครับ
ดีใจและขอบคุณมหาวิทยาลัยมหิดลจริงๆครับสวัสดีครับ